สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่กันนะคะคันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะคะก็คือ Toyota Revo นะคะ 2.4 ตัว G นะคะตัวท็อปสุดเลยนะคะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะปี 2017 นะคะไมล์ใช้งานเพียง 94,000 โลนะคะกับราคา 630,000 บาทนะคะพิเศษวันนี้เลยนะคะซื้อผ่านคลิปนี้นะคะลดราคาเหลือ 599,000 บาทนะคะฟรีค่าดำเนินการอีก 15,000 บาทนะคะแล้วก็ของแถมอีก 9 รายการนะคะราคานี้นะคะไม่ได้มีมาให้ลูกค้าบ่อยๆนะคะบอกเลยนะตรุษจีนนี้นะคะมีรถใหม่ไว้ใช้งานนะคะไว้พาครอบครัวไปเที่ยวหรือยังคะถ้ายังไม่มีนะคะมาชมคลิปนี้กันเลยค่ะ นะคะคันนี้เป็นรถนะคะมือเดียวป้ายแดงนะคะสีเดิมเลยคือสีบรอนซ์เงิน นะคะสีบรอนซ์เงินสีเดิมแท้จากโรงงานนะคะรถคันนี้การันตีเลยนะคะว่าไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะคะไม่มีอุบัติเหตุย้อมแมวขายให้กับลูกค้าแน่นอนนะ คันนี้ตัวท็อปสุดเลยนะคะออปชั่นแน่นๆเลยนะคะคุณพี่ขานะคันนี้นะคะไฟหน้ากลมโตนะคะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ นะคะแล้วก็มีไฟ LED อีก นะคะส่องสว่างแน่นอนนะคะในเวลากลางคืนนะคนขับนะคะไม่เพ่งเล็งจนปวดตาแน่นอนค่ะ นะคะมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียม นะคะกระจังหน้าโครเมียมนะคะใหญ่อย่างนี้เลยคุณพี่ขาแล้วมาพร้อมกับตาโตโยต้า นะคะ คันนี้นะคะป้ายทะเบียน6กไก่สเสือนะคะ7203นะคะคุณลูกค้าได้ป้ายนี้ไปใช้งานค่ะ นะคะคันนี้นะคะจะมีไฟตัดหมอกให้ด้านล่างนะคะติดมาจากโรงงานเลยคุณพี่นะคันนี้นะคะจะได้เป็นล้อแม็กอลลอยแท้จากโรงงานนะคะพร้อมยางปี 2019 นะคะยางใหม่ๆเลยใช้งานอีกยาวๆเลยคุณพี่ขา นะคะ ยางปี 2019 นะคะ สวยๆเลยคุณพี่ขาคันนี้นะคะจะมีแคริบอลด้านหลังนะคะจะมีแคริบอลด้านหลังให้กับลูกค้านะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ กรอบโครเมียมอย่างนี้เลยคุณพี่ขา เดี๋ยวพาไปชมภายในกันค่ะ นะคะภายในนะคะจะดูเคลอะนิดนึงนะคะคุณลูกค้าขาเพราะว่ารถคันนี้นะคะเพิ่งมาถึงเลยสดๆร้อนๆนะคะยังไม่ได้ผ่านการล้างนะคะปรับสภาพแต่อย่างใดเราให้ลูกค้าดูเลยนะคะว่ารถเราเข้ามาสภาพนี้อย่างแน่นอนคุณพี่ขา นะคันนี้นะคะพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะออปชันที่พวงมาลัยนี่ครบครันแน่นอนนะคะรับสายนะคะวางสายเปลี่ยนเพลงเลื่อนเพลงนะคะพูดผ่านพวงมาลัยก็ได้ นะคะ กระจกทั้ง4บานปรับไฟฟ้านะคะระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะ สวยๆเลยคุณพี่ขานะคะ เบาะไฟฟ้านะคะเบาะคนขับปรับไฟฟ้านะคะคุณพี่ขานะ ดูเลยนะคะว่าปรับไฟฟ้านะคะสะดวกสบายต่อการใช้งานแน่นอนนะคะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะเบาะเดิมแท้จากโรงงานนะคะเบาะไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มียุ่ยอย่างแน่นอนนะคะปรับสภาพมาเนี่ยรับประกันเลยว่าใหม่กริบแน่นอนคุณพี่ขา คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะคันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แอร์ออโต้ นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นจอสัมผัสนะคะคันนี้ ตัวท็อปสุดเลยคุณพี่ขามีกล้องถอยหลังให้นะคะไมล์วิ่งเพียง 94,000 โล เดี๋ยวพาไปดูห้องผู้โดยสารกัน นะ ห้องผู้โดยสารนะคะโอเคเลยนะคะ กว้างขวางแน่นอนนะคะได้อารมณ์ feel รถครอบครัวไปในตัวรถเก๋งไปในตัวและรถกระบะไปในตัวด้วยนะคะ บรรทุกคนบรรทุกของสัมภาระได้เยอะนะคะเครื่อง 2.4 ตัว G นะคะ มีแอร์ให้นะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง นะคะมีที่วางแขนนะคะ ที่วางแก้วน้ำนะคะเพดานนะคะเพดานใหม่สะอาดนะคะไม่มียันอักขระ นะคะไม่เคอะแน่นอนคุณพี่ขารถเพิ่งเข้าเลยนะคะรถเพิ่งเข้าสดๆร้อนๆเลยนะคะยังไม่ผ่านการปรับสภาพนะคะยังไม่ผ่านการล้างแต่อย่างใดนะคะเราเข้ามาสภาพนี้เลยให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะคะว่ารถเราเข้ามาเนี่ยสภาพดีนะคะสภาพไม่ชนไม่ยับแน่นอนคุณพี่ขา นะคันนี้นะคะเป็น Hilux Revo นะคะ 2.4 ตัว G ตัว G นะคะเป็นตัวท็อปนะคะ กล้องถอยหลังนะคะกล้องถอยหลังนะคะ แม็กไลเนอร์นะคะใหม่ๆเลยคุณพี่ขาถ้าล้างขึ้นมารับประกันเลยนะคะว่าใหม่สภาพเนี่ยเทียบเท่าป้ายแดงแน่นอนนะคะ Carryboy นะคะ Carryboy ติดจากโรงงานเลยนะคะ Carryboy นะคะสำหรับใครที่ชอบรถกระบะ4ประตูมี Carryboy อย่างนี้นะคะเวลาเดินทางไกลนะคะมีผู้โดยสารนั่งด้านหลังนะคะ Carryboy เนี่ยแหละค่ะตอบโจทย์มากๆเลยนะคะกันแดดกันฝนอย่างดีเลยคุณพี่ขา นะ รถเข้ามาใหม่เยอะๆเลยคุณพี่ขา นะเดี๋ยวเอมมี่จะพยายามรีวิวให้ครบทุกคันเลยนะคะ Toyota Revo นะคะ Prerunner 4 ประตูเกียร์ออโต้นะคะเครื่อง 2.4 ตัว G นะคะเชื้อเพลิงดีเซล นะคะ สวยๆเลยคุณพี่ขารถไม่มีชนแน่นอน นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจ Toyota Revo นะคะ 2.4 ตัว G หรือตัวท็อปสุดนะคะ ปี 2017 นะคะ ราคาขายเพียง 630,000 บาทนะคะ วันนี้ลดเหลือ 599,000 บาทนะคะ ไมล์วิ่งเพียง 94,000 โล ติดต่อได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0967252736 นะคะ เบอร์เอมมี่แอดไลน์ก็ได้นะคะ หรืออยากเข้ามาทดลองขับรถด้วยตัวเองนะคะ มาได้เลยที่ซอยเสรีไทย 95 บริษัทของเราเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ เข้ามาแล้วติดต่อเซลล์เอมมี่ได้เลยนะคะ 24 ชั่วโมงนะคะ หรือแอดไลน์มาก็ได้นะคะ ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ พร้อมแปะเบอร์โทรไว้ให้แล้วนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้เอมมี่ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ และคลิปรถดีๆ ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้เอมมี่พิยนต์นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ